สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับป่านศิรินพิมากันอีกแล้วนะคะกับรายการฮัลโหลสวัสดีเจ้า เป็นกิจกรรมที่น่าสนุกนี่แหละค่ะคนไทยด้วยกันไม่ว่าอยู่ที่ไหนของมุมโลกก็จะมีความเห็นอกเห็นใจกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันน่าภูมิใจกันจริงๆเลยล่ะค่ะ
ครับ
และที่สำคัญคืออะไรไหมครับ ขาดการให้อภัย
อืมอันนี้ถูกต้องครับ
ซึ่งกันและกัน
ครับ
ผมอยากให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ย ถ้าไม่มีสตินะครับผมขอให้ท่านนึกถึง ยังไงอ่ะแผ่นดินนี้เนื้อหัวของเราครับ
ครับ
ท่านจะได้มีสติและความโกรธจะได้น้อยลง
อืม
คือให้อภัยกัน
ครับผม
นะครับ
และนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้ค่ะติดตามเราต่อไปนะคะเพราะว่าเรื่องราวดีๆจะนำเสนอสู่สายตาแก่ท่านผู้ชมอย่างนี้ตลอดไปค่ะ